พวกเราแก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้นะครับผมเราจะมารับบทเป็นมิจฉาชีพใน Grow a Garden
เย้
เย้
เราจะแกล้งเอาสัตว์ไปให้เขาแล้วบอกว่าขอแลกกับผลไม้ในเกมแพงๆได้ไหมแล้วพอเขาแลกมาเราก็บิดเลย
แล้วถ้าไม่สำเร็จอะทำไงอะตะกราบเออ
แสดงว่าเกมนี้ไม่มีที่ยืนของมิจฉาชีพ ฉะนั้นทุกคนอย่าด่าเรานะนี่คือการทดสอบมิจฉาชีพในเกม เราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นมิจฉาชีพจริงๆ ดูหน้าสิดูหน้าก็รู้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
นี่และนี่คือตัวที่จะเอาไปแลกอ่ะเจ้าก่อ
เอ๊ะเล่นล่ะตัวที่นายจะเอาไปแลกตัวไหน
แมลงปอ
โอ้โห
โอ้โห
ของฉันคือ จะเป็นตัวผึ้งนี้นะครับแต่ไม่ใช่ผึ้งตัวเดียวนะจะมีอ่านี่ดู
ว้ายตัวมันเริ่มเลย
ที่ต้องเอาไปสองตัวเพราะว่าเผื่อตัวใหญ่มันจะดูไม่น่าเชื่อถือไงอาจจะหลอกไม่ได้ก็เลยเอาตัวเล็กไปด้วยโอ้เขามีต้นกระบองเพชรที่ยักษ์ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราลองพิมพ์ในเซิร์ฟเลยละกันนะครับผมก็คือมีใครจะแลกผลไม้กับสัตว์ตัวนี้ไหมเดี๋ยวถือเอาไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมายืนแถวๆหน้าบ้านเขาเหมือนเขายืนด้วยเขาสนใจปะเนี่ยเหมือนเขาจะเดินมาดูอยู่ อ่ะย้ำอีกรอบหนึ่งมีใครสนใจไหมฮะโอ้โหดูติดสแปมเลยใช่ไหมนี่
และฉันเป็นอะไรเนี่ยเจอแต่เซิร์ฟที่ตังค์ฉันเยอะสุดปะโถเอ้
โอ้ย
ย
อ๋อพวกนายฉันว่าคนนี้คนไทยแน่เลยเพื่อสังเกตว่าชื่อเขามันเขียนว่าแบบแรงเอ้ยอุ้ยเหมือนถือแอปเปิลยักษ์มาโอ้แต่มันมันดูราคาไม่ดีไม่ได้ติดผลอะไรเลยอ่ะแต่ว่าเขาให้มาแล้วไหนลองรับมาดูก่อน
ฉันพิมพ์ในแชทเนี่ยไม่มีใครสนใจสักคนเล
เฮ้ยของฉันมีคนสนใจด้วยเขาบอกว่า
ย
what pet หนึ่งทีเพื่อแลกแมลงปอ
โดนเลยหมัดเขาหนึ่งที
ไม่ใช่หมัดดิ
อันนี้ราคาเท่าไหร่โอ้โหราคาแสนกว่าเราคืนเขาก่อนไม่ได้ครับราคามันน้อยเกินไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่สนใจจริงเออนี่พึ่งเต้นเลยนะพึ่งดีเจอ่ะสนใจหรือเปล่ามาทำธุรกิจกันเถอะดิมีสัตว์นี้นะแลกได้นะเอ้ยฉันก็เริ่มตกเหยื่อได้แล้วเขาเขียนว่าต้องการฉันต้องการคิดว่าไอ้ตัวเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ เขาจะซื้อพึ่งฉันราคาแค่สามล้านเองอ่ะน้อยไปปะเนี่ย
เหมือนจะมีถั่วมาให้เดี๋ยวลองไปดูราคาก่อน โอ้แปดล้านมันน้อยเกินไปไม่ได้ เฮ้ยดูดูดูเขาเอาใหม่มาให้ฉันราคาจะแรงไหมมาดูซิโอ้ห้าล้านเองอันนี้เอาคืนไปก่อนคืนไปก่อนทำให้คนไว้ใจว่าเราคืนจริงให้จริงเนี่ยแหละมิจฉาชีพของจริง
มิจฉาชีพเริ่มด้วยการซื้อใจ
ขอเป็นแบบว่าไม่หนึ่งบีก็หนึ่งทีก็ได้นะที่จะแลกกับสัตว์ตัวนี้ลองราคาอุ้ยเหมือนเขาจะเอาอันใหม่มาแล้วคนนี้อยากได้จริงเนี่ยดูส่งเดี๋ยวถ้านี้แพงเมื่อไหร่ผมจะรีบออกเซิร์ฟอย่างเร็วไว
<laughs>
โอ้โหราคาโคตรต่ำเลยครับหกล้านเองจะไปทำอะไรได้
เฮ้ยมีคนสนใจของฉันเต็มเลย
สนใจยังไม่น่าตื่นเต้นแล้วสิ่งที่น่าตื่นเต้นคือเมื่อไหร่จะมีใครได้ผลแพงๆอ้าวจบแล้วนะครับผมของผมคือเขาออกไปแล้วนะ
เฮ้ยบานี่บานี่บานี่ตะกราบเออ
ดูเขาไม่ค่อยขาดแคลนสัตว์เท่าไหร่เนี่ยไม่น่าจะต้องการนะฉันว่านะ
โอ้ย
ฉันว่าเผื่อเขาอยากได้ไอ้นี่นะแมลงปอเพิ่มไงตะกราบเออ
เว้ยหรืออาจจะต้องการผึ้งยักษ์หรือเปล่าเว้ย
ใช่
เออ
ผึ้งยักษ์อ่ะมองจากสิบกิโลเมตรยังเห็นเลยนะเว้ยเจ้ากบ
การค้าหรือใช่ครับการค้าแต่การค้ามิจฉาชีพนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าเอากับเงิน คิว บี ไหมดูดิ
ว้าย
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเขาจะสนใจฉันนะเขาจะสนใจฉันเนี่ยฉันเดินหนีมาก่อนพวกนายออกไปพวกตัวไม่มีบท
โอเคโอเคเฮ้ยเขาตามนายจริงด้วย
โอ้ยดูดูเขาถือที่เขาถือ คิว บี ว้าวขอเช็คราคาก่อนได้ไหมอ่ะ
มามาเบื่อได้ด้วยเบื่อได้ด้วย
ขอเช็คราคานะครับคุณไว้ใจผมไหมดูเขาฉลาดอยู่นะเขาเป็นเหมือนโจรสลัดเลยน่าจะฉลาดน่าดูอ้าวพี่มาสั้นๆเลยว่าไม่
พี่ไปเลยขอผลไม้หน่อย
ฉลามนะไปไกลๆก่อน
หลอกไม่ได้ก็ขอผลไม้หน่อยเถอะวะ
ฉันขอก่อนได้ไหมล่ะฉันขอก่อนมิจฉาชีพต้องการก่อนนะเขาก็เขาก็ไม่ไว้ใจฉันว่า โอเคไม่เป็นไรฉันขอผ่านแล้วกันฉันจะเป็นมิจฉาชีพจะไม่ต้องการที่จะแลกก่อนและเขาก็ไม่งอฉันด้วยเขาก็โอเคเหมือนกันแล้วเขาออกไปด้วย
เนี่ย
ว้ายออกแล้
เออแล้วเขาหนีเลยอ่ะดูดิ
ว
เฮ้ย
คนนี้ไหมจะกบในลองมาขอคนนี้ไหม
โอ้โหสภาพบ้านเขาฉันว่ามิจฉาชีพยังสงสารเอ้ย
เฮ้ยโอ้ดูของเขาดิดูของเขาด
ว้า ยิ
โอ้ยผมขอโทษครับที่ผมดูจากภายนอก
นี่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 
ฉลาม
เอาอะไรเอาแมลงปอเปล่าเอาแมลงปอเปล่าเออ
เฮ้ย มันจะดูไม่เนียนก็ตรงที่พวกนายมาแลกร่วมกันเนี่ยแหละ
ขอหน่อยขอหน่อย
เรายืนห่างกันหน่อยยืนห่างให้เขาได้เลือกว่าเขาจะเลือกของใครนี่เข้ามาที่ชั้นเว้ยพวกนายพวกตัวไร้บท
โอเคโอเค นายเราเสนอเขาดิจะกราบเออ
ขอก่อนได้ไหมฉันกลัวที่จะเทรดก่อนเพราะว่าคุณมันไม่น่าไว้ใจ <laughs> มิจฉาชีพไม่ไว้ใจอีกคนหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพด้วยไหมไงออกไปเลยดิอย่ามาเดินผ่านเราลองเทรดโชว์ไหมเราลองเทรดโชว์ไหม
เออลองแลกกันโชว์ไหมอ่ะแลกกันเองเลยอ่ะฉลามเออ
คุยแบบภาษาอังกฤษด้วยนะเผื่อเขาจะได้รู้เรื่องด้วย
โอเคโอเค
เทรดเพชรเปล่า
Do you want Do you want เออลองเทรดโชว์เขาไอ้ไปยืนเทรดตรงในสวนเขาไป <laughs> เขาเห็น <laughs> ให้เขาเห็นหน่อยว่าพวกนายจะเทรดกันจริงแล้วก็เทรดให้ดูเฮ้ยระวังกด E ผิดนะระวังไป E ใส่เขานะ
เทรดเทรด yes เออ
เออ
พิมพ์ thanks ขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อยเป็นไงการแสดงคะแนนเต็มเท่าไหร่การแสดงนี้
ที วาย เอส เอ็ม นี่คืออะไรอ่ะเอเลี่ยน
Thank you so much
ว้ายมีคำย่อเดี๋ยวเนี่ย
นายไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยหรือไงว่านี่นี่คือคำย่อของวัยรุ่นฝรั่งเลยนะ
ของฉันเป็นฝรั่งวัยชราได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเขาเขียนว่าการโกงอะไรสักอย่างหนึ่งเขารู้หรือเปล่าว่าพวกนายโกงอ่ะพวกนายมันไม่เนียนหรอฉันออกก่อนละกันฉันไม่อยากอยู่กับส่วนร่วมคนเกิง
ไงฉันก็ไปแล้วหนีแล้วหนี
เอาดิ ฉันเทรดให้เขาเลยแอปเปิล <laughs> มาแลกกันไหม <laughs> มาแลกกันเปล่าแอปเปิลไม่ขี้โกงคุณพี่
มันน่าจะเป็นระบบแปลแน่นอนเลยซึ่งเขาคิดว่านายน่าจะเป็นคนขี้โกงอะไร
แต่เขาเอาของที่ฉันให้เขาไปแล้วนะคืนมาเลย เอาเฮ้ยเขาโกงแอปเปิลฉันไปแล้ว
หรือว่าเป็นเพราะว่าหน้าตาเราดูไม่น่าเชื่อถือว่าเป็นเป็นแบบว่าเบคอน <laughs> อันนี้คือราคาอูสิบเจ็ดล้านมันยังอ่อนอยู่ ไม่ได้ครับเอาคืนก่อนเอาคืนก่อน how much ต้องการค่าต่ำคือ B นะคือ B billion นะมีไหมครับ
อ้อ
ทำไมนี่กระจังอ่ะสนไหมคุณดูรวยมากนะชุดคุณก็สีทองผมคุณยังสีทองรวยทั้งตัว
ลองสังเกตฟันเขาด้วยนะจ๊ะ
อันนี้ต้องการไหมดู you want it ดูทุกคนก็ปีนไม่ได้บนจะบอกนะว่าดอกทานตะวันด้านข้างหรือเปล่านั่นไงเขาเก็บมา ว้าว
เฮ้ย
โอ้ยนี่ฉันจะได้เป็นสักขีพยานของการโกงเว้ย อ้าว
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 เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
หลอกให้มิจฉาชีพตายใจแล้วออกจากเกม
ทำไมจู่ๆถึงออกแล้วก่อนหน้านี้ก็คุยกันดีไม่ใช่หรือไง
เออหรือว่าทางบ้านมีปัญหากับอินเทอร์เน็ต
มาแล้วคอยฉันเช็คเอมเบอร์ลิลลี่
เอ้ย
เฮ้ยไปดูดิไปดู
แสนสอง
โอ้โห โคตรน้อยเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้มีค่าแค่นั้นเองเหรอแมลงปอเนี่ยฮะ
เอาคืนไปเถอะ
<laughs>
เขาเทรดให้ฉันอีกอันนึงอ่ะ โอ้ยสองล้านเจ็ดไม่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ดีกว่า
<laughs> โอเค อ่อนมาก
นายให้ของอ่อนๆนะแต่ไม่เป็นไรนะออกเซิร์ฟแล้ว
เฮ้ย ไหนดูสวนแต่ละคนสิมีใครดูรวยๆบ้างคนนี้ดูจนจนคนฝั่งนั้นก็ดูจนจนขอหลัก billion ได้ไหมจะได้แบบปลด achievement การเป็นมิจฉาชีพ
ปลดล็อกในการเป็นมิจฉาชีพเต็มตัว
เออจะมาแบบหลักลงหลักล้านเงี้ยมันไม่ได้นะครับหัวล้านแบบนี้มีเงินเยอะใช่ไหมงั้นผมขอผลไม้ได้ไหมแลกกับตัวนี้ Where you from ถามกันว่ามาจากที่ไหนเป็นคนไทยหรือเปล่าถ้าคนไทยจะได้คุยกันง่ายๆหน่อยคืออะไรอ่ะ Take my color คืออะไร
อ๋อเขาหมายถึงผึ้งสีหรือเปล่าเจ้ากบ
กดไลค์ให้เลยหนึ่งทีนะเป็นกำลังใจให้ผมขอเทรดได้ไหมคุณมีมูลเมลงเมลอนเนี่ยอย่างน้อยระดับแบบสิบล้านก็ได้ไหม
<laughs> เอากล้วยเปล่า
เฮ้ยเขาบอกว่าคนไทย <laughs> แลกเปล่าผมก็คนไทยเหมือนกัน <laughs> ฉลามได้ไปหากินอย่างอื่นไปไปที่อื่นไปไม่มีของแลกนี่ไงเนี่ยมูลเมลอนเนี่ยขอแค่หนึ่งบีพอ
ฉันไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีใครสนใจฉันเลย
เฮ้ยเขาพิมพ์ว่าแน่จริงเทมาก่อนผมก็กลัวคุณเหมือนกันเลยอย่าว่าเลยขอเช็คราคาก่อนเดี๋ยวคืนให้เฮ้ยเขาบอกว่าเธอก็เทมาก่อนฉลามมาบอกนะว่าฉันไม่โกง
ไม่น่าโกง
นายพิมพ์แบบไร้เดียงสามากสุดยอดไปเลยเขาคืนผมนะอะไรเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บเดียวคือ
เธอดูชื่อนายไว้
เฮ้ย เขาจะแคปไว้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเป็นรหัสสำรองผมไม่สนใจ <laughs> ถ้าเกิดจะแคปผมไปประจานผมก็ไม่กลัว <laughs> สรุปจะเอาไหมผมจะได้ไปหาคนอื่นถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการเลขก็เธอไม่ให้เรา ผมจะไปให้ได้ไงล่ะครับผมก็กลัวนะครับ
นี่มิจฉาชีพสองคนคุยกันปะเนี่ย เริ่มท้อแล้วบางทีมิจฉาชีพมันจะไม่รุ่งก็ได้นะเจ้ากบ
เออเป็นโจรเรารุ่งเป็นขอทานเรารุ่งแต่มิจฉาชีพนี่ยากมากนะครับอุ้ยเขาถือทานตะวันหลงก้นผมสิหลงก้นผมสิหลงก้นผมสิ ถ้าไม่มีใครเอางั้นไปแล้วดูซิว่าจะมีใคร อดใจไม่ไหวต้องให้ฉัน เฮ้ยมาแล้วว่ะเขาว่าจะจริงว่ะดูราคาสิ เอาคืนไปอ่ะเขาบอกอันนี้เดี๋ยวดูอันนี้สิ ผมว่าไม่น่าจะมีอนาคตกับเซิร์ฟนี้
ฉันว่าไม่น่าจะมีอนาคตกับอาชีพนี้ดีกว่าเจ้ากบ
อะไรอ่ะคุณให้อะไรมาเนี่ย
เขาจะให้หลายๆอันรวมกันเหรอเจ้ากบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขออันนึงพอ
มันเช็คยาก
ร้อยล้านขึ้นได้ไหมเฮ้ยร้อยล้านเก้านะลองเอามาเช็คก่อนโอเคลองเอามาเช็คก่อนนะครับรอบนี้คือผมได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละเออเขาไปแล้วเขาเตรียมจะให้ฉันแล้วว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วดูสิว่าเขาจะผลมาให้ผมเท่าไหร่นี่ถือล่อไว้ตัวนี้คุณอยากจะได้ใช่ไหมห้าสิบล้านเองอ่ะโอ้โหอันนี้ราคาถูกอะไรแล้วเขาก็ให้อันนี้มาอีกอันหนึ่งนะผมอันนี้เท่าไหร่อ่ะสองอันนี้อ๋อเขาใจสองอัน อันนี้เจ็ดสิบสี่ล้านกับห้าสิบล้าน
จะต้องเข้าไปดูวินาทีประวัติศาสตร์
ฉันหยิบมาหลังจากนั้นก็ถูกคามุย
เขากำลังยืนงงแล้วเขาบอกเยี่ยม <laughs> เยี่ยม
อ๋อชมมิจฉาชีพแบบนี้ขอบคุณมากนะคะที่ชมผมผมคิดว่าการเป็นมิจฉาชีพมันไม่ได้ง่ายนะทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่โดน เอฟ ซี ด่าในคลิปนี้ฉันให้เขาจริงเลยดีไหมดิสโก้บี
ดีเลยนายก็บอกเมื่อกี้เน็ตหลุดไง
เออมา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 
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
เมื่อกี้เน็ตหลุดนะเมื่อกี้เน็ตหลุด
เฮ้ยหันหน้าไปมองเจ้ากบในดีนาย
เอาไปเลยครับผม
เฮ้
เย้ ถือว่าจบสวยนะครับผมให้จริงไม่ติงนังนะครับผมมิจฉาชีพกลับใจ
จู่ๆก็ดูแกเป็นคนดีเฉยเลย
เฮ้ย
ดูแล้วเขาเอาวางในสวนเลยเขาใช้เลย
นายมีคำคมปิดคลิปไหมอ่ะ
เป็นมิจฉาชีพมีชีวิตไม่รีบขโมยของไม่ไม่ประทีป
ฉันขอให้ตัดจบเมื่อกี้เลยได้ไหม
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลามกบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลาม